อาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์หลอมยาอายุวัฒนะสำเร็จแล้วท่านไล่ข้าลงเขาไม่ได้แล้วนะ
เอ้ยโธ่เอ้ยปิดบังไม่ได้แล้วปิดบังไม่ได้แล้วปิดบังไม่ได้แล้วจริงๆ ไอ้เด็กนี่บำเพ็ญ10 ปีก็เข้าสู่ระดับแดนต้าหลัวสูงกว่าตาเฒ่าอย่างข้าอีกหลอมอาวุธไปส่งก็กลายเป็นอาวุธเทพตอนนี้ยังใช้แค่กระทะหลอมยาอายุวัฒนะออกมาได้ช่างไร้เหตุผลจริงๆตาเฒ่าอย่างข้า บำเพ็ญมา30,000 ปีก็ยังไม่อาจหลอมยาอายุวัฒนะออกมาได้เลย
ท่านอาจารย์ท่านอย่าโกรธเลยนะตำราโอสถกล่าวไว้ยาอายุวัฒนะเนี่ยช่วยเพิ่มระดับการบำเพ็ญเพียรล้างไขกระดูกร้อยข้ากินมันเข้าไป
โอ้
พลังก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจะไม่ให้ท่านต้องขายหน้า
โอ้ยกินไม่ได้นะโอ้ดังเอือกเลยเจ้าเฮ้ยเสียของเสียของจริงๆ
อาจารย์ทำไมข้าไม่รู้สึกอะไรเลยแม้แต่น้อยพลังบำเพ็ญเพียรไม่เพิ่มเลยสักนิดอะ
เจ้าพลังสูงกว่าแดนต้าหลัวแล้วกินยาอายุวัฒนะเป็นหมื่นเม็ดมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก เฮ้ยเสียของเสียของจริงๆเจ้าคุณสมบัติต่ำเกินไป กินยาอายุวัฒนะมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกเจ้า
แล้วจะให้ทำยังไงอะ เฮ้เหลข้าลองหลอมยาเทพสันตันดูมาได้ยินมาว่ายานั่นน่ะแม้แต่เทพบนดินกินก็มีประโยชน์
ยังจะหลอมอีกเหรอถ้าเจ้ายังหลอมอีกเขาอี้จริงของข้าจะถูกเจ้าหลอมจนไม่เหลือแล้ว ไม่ได้จะต้องไล่เขาให้ลงจากเขา10 ปีแล้วจะปิดบังไม่อยู่แล้ว จางอี้ อาจารย์จะสืบทอดคัมภีร์แห่งสวรรค์ เจ้าฟังให้ดี เต๋าว่างเปล่าไร้รูปร่างไร้สิ้นสุดความไม่รู้กำเนิดซึ่งสรรพสิ่งหล่อเลี้ยงค้ำจุนสรรพสิ่งหมุนเวียนคงอยู่ชั่วนิรันดร์ เป็นรากแห่งฟ้าดินตราบใดที่ยังไม่มันภาคเพียร สามบุปผาเบ่งบานลมปราณทั้งห้าแดนต้าหลัว โอ้ยข้ารับตัวประหลาดอะไรมาเป็นศิษย์เนี่ย3 ขวบฝึกลมปราณ5 ขวบหลอมยา10 ขวบเป็นเทพ15 ขวบเป็นเซียนพิภพ20ถึงแดนต้าหลัว ข้ายังกลัวเขาจะหลงตัวเองไม่ตั้งใจบำเพ็ญยังบอกเขาว่าไร้พรสวรรค์ตอนนี้ถึงแดนต้าหลัวแล้วจะปิดบังไม่อยู่แล้วจะต้องส่งไอ้เด็กบ้านี่ลงเขาไปให้ได้ <coughs> อีเอ๋อ เจ้า มาเรียนรู้ที่เขาอุ้ยจิงเซียนก็ร่วม20 ปีแล้ว เจ้า ไม่มีพรสวรรค์ที่จะฝึกฝนบำเพ็ญเพียรอย่างแท้จริง มาเถอะ ต่อยข้าหนึ่งหมัดใช้กำลังทั้งหมดของเจ้าให้ข้าได้ตรวจสอบดูสักหน่อยหากเจ้ายังไม่มีความก้าวหน้าอะไรอีกแล้วก็เช่นนั้นก็ลงจากเขาไปเถอะ
อาจารย์ ข้าไม่อยากลงจากเขาข้าพยายามบำเพ็ญเพียรสุดชีวิตแล้ว เชิญท่านตรวจสอบ หมัดหกวิถีแห่งสังสารวัฏ
จงใช้พลังทั้งหมดที่มีออกมา แย่แล้วช่างแข็งแกร่งจริงๆ ข้าจะไม่ถูกไอ้เด็กนี่ซัดหมัดเดียวตายใช่ไหมเนี่ยฮะ